เมื่อเดินเข้ามาในโรงเรียนครับ
ค่ะก็เดินเข้ามาทางหน้าประตูโรงเรียน นักเรียนก็จะเดินเรียงแถวกันมานะคะ ตรงด้านนี้นะคะจะเป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็จะเคารพพระพุทธรูปก่อนที่จะเข้าโรงเรียนกัน และต่อมานะคะก็จะเป็นศาลขุนสูงสุมารเขตนะคะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ของเราค่ะ เป็นลานที่ให้เด็กๆมานั่งพักทำกิจกรรมกันค่ะ
อ๋ออย่างที่เห็นอยู่ในนั้นใช่ไหม
ค่ะ
ในซุ้มนั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปดูไหมว่าเขาทำอะไรลอกการบ้านกันเปล่า
<laughs>
ดูไหม คิดว่าเขาทำอะไร คิดว่าเขาทำอะไร
พี่สวัสดี
ทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ทำกันบ้านค่ะกันบ้าน
ทำกันบ้านอยู่ค่ะ
การบ้านวิชาอะไร
วิชา ศึกษาค่ะ
แล้วเด็กนักเรียนที่นี่จบม.6 ใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่ไปเรียนต่อกันที่ไหน
ค่ะ ก็
รุ่นพี่ๆอ่ะ
แล้วแต่ค่ะว่าติดที่ไหน ส่วนมากส่วนใหญ่จะเป็นราชภัฏนครปฐมค่ะ
เราไปเรียนที่นครปฐมกัน
แล้วก็จะมีเกษตรศาสตร์ส่วนใหญ่จะไปที่ราชภัฏ
ค่ะ
เกษตรศาสตร์กำแพงแสน
ค่ะ ส่วนใหญ่จะติดที่ราชภัฏนครปฐมแล้วก็เกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ
ครับ
ก็จะมีแคนาดาแล้วก็ญี่ปุ่น
ครับ
ค่ะ ญี่ปุ่นแล้วก็แคนาดา
ได้ทุนไปแล้วรู้ไหมเนี่ย
ได้1อำเภอ1ทุนค่ะ
หนึ่งทุนนี่นะครับนักเรียนของโรงเรียนที่นี่นะครับกำลังจะมีจุดเด่นลองฟังดูนะครับว่าเขาจะทำอะไรให้เราดูนะครับครับ ทำอะไรครับ
ก็จุดเด่นของโรงเรียนนะคะของโรงเรียนเรานะคะ ก็จะมีสวดมนต์ทำนองสรพัญญานะคะ ซึ่งเราก็จะสวดทุกเช้าก่อนตอนเข้าแถวอยู่แล้วค่ะ ก่อนเข้าห้องเรียนค่ะ
ครับสวดยังไงครับวิธีการสวดให้เพื่อนๆฟังหน่อยดิ
ได้ค่ะก็ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ชาค่ะ
ครับ
ค่ะ ในฐานะที่เป็นครูภาษาไทยที่โรงเรียนบางปลาสูงสุมารผดุงวิทย์นะคะ
ครับ
ที่นี่ก็สนับสนุนให้นักเรียนเรียนเพลงพื้นบ้านค่ะแล้วก็
เรานะคะก็จะมี คนที่เป็นนักร้องประจำโรงเรียนนะคะคือเวลามีงานอะไรก็จะเป็นผู้ร้องเพลงทุกอย่างนะคะ แล้วก็ เคยประกวดการแข่งขันหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักเขากันเลยดีกว่านะคะ
ชื่ออะไรนะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรัญญาเปียไพบูลย์ค่ะ
ครับเคยได้รางวัลอะไรมานะ
ก็ ล่าสุดก็ไปแข่งการประกวด Neo Life ค่ะ ช่อง 5
ครับได้
ก็ตอนนี้กำลังรอผลโหวตอยู่ค่ะ
จำโรงเรียนของเราแลกันดูนะคะ
ครับ
จะขอกล่าวองค์สิงห์กษัตราออกจากภาราเขาเดิน ดงเอิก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 
ที่ร้องไปคืออะไรครับ
เป็นเพลงแหล่สี่กษัตริย์เดินดงค่ะ
ครับปกติจะยาวกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับร้องกี่นาที
ประมาณ
เพลงนี้
3 นาทีอะ
3 นาที ครับ ครับนี่แหละครับก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์คนหนึ่งใช่ไหมครับที่ใช้ iPhone ไหนขอดูหน่อยดิครับ
ค่ะค่ะเป็นลูกศิษย์ค่ะ
ขอดูหน่อย
คนสี่ค่ะ
เล่นไลน์ด้วยเปล่า
เล่นทุกอย่างค่ะ
เล่นทุกอย่างเลยอ๋อครับเป็นไงฮะมีวิธีใช้ภาษา ตอนนี้เป็นยังไงบ้างไหนขอดูโทรศัพท์หน่อยยกให้ดูหน่อยฮะ
เหมือน ภาษาคล้ายจะวิบัติค่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> เป็นไงมั่งกับการภาษาไทยทุกวันนี้
ก็ การสะกดคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การสะกดคำ พวก การพูดคุยกันในเฟซหรือการโพสต์ลง Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบ พวกว่าสะกดคำแบบผิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันต้องเร็วใช่ไหมมันต้องสั้น
ใช่ มันสั้นแต่มันสั้นได้ใจความแต่ว่ามันการผิดเพี้ยนไปใจ
อย่างไงนะ
จอจานพนักอากาศยอยักษ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าง
นะคะก็คือท่านผู้อำนวยการประเสริฐสุนทรเนตรนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์นะคะซึ่งเป็นผู้ อำนวยการฝึกซ้อมงิ้วเปลี่ยนหน้ากากโรงเรียนเราค่ะเดี๋ยวเราจะไปพบกับท่านกัน
ครับสวัสดีครับ ผมนายประเสริฐสุนทรเนตรครับผู้อำนวยการโรงเรียนบางปลาม้าสูงสมานบรรวิทย์นะครับซึ่งโรงเรียนของเรานั้นเป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอนะฮะ โรงเรียนเรานั้นนะครับมีนักเรียน มาเรียนที่เราเนี่ยนะครับจากหลายอำเภอด้วยกันที่อยู่ใกล้เคียงนะครับแล้วก็จากจังหวัดอยุธยาบ้างจังหวัดนครปฐมบ้างนะครับมีความแตกต่างกันทางด้านครอบครัวและทางด้านฐานะการงานนะครับ เราก็พยายามหากิจกรรมที่ให้เด็กนั้นได้ลดช่องว่างนะครับในระหว่างวัยลดช่องว่างในระหว่างฐานะนะครับลดช่องว่างในระหว่างท้องถิ่น แล้วก็ให้เด็กนั้นได้มีโอกาสใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
แสดง
ครับแล้วก็เด็กสามารถเป็นผู้นำ
ข้างหลังคืออะไรฮะที่เราเห็น
นะครับทางกิจกรรม ข้างหลังตอนนี้นะครับกำลังเป็นการแสดงครับหุ่นเชิดนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่ที่เรากำลังคิดอยู่นะครับว่า คนหนึ่งคนนะครับแล้วก็เราก็มีหุ่นอยู่2ตัวที่อยู่ข้างล่างทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับส่วนเด็กที่แสดงนี้นะครับด้านหน้าจะเป็นโคมนะซึ่งเป็นตรงโคมนะฮะที่นี่จะเป็นความเชื่อของคนจีนว่าโคมเนี่ยไปที่ใดก็จะทำให้เกิดมีความสุขนะครับมีความสำเร็จนะครับส่วนหนังสือป้ายนั้นจะเป็นป้ายคำขวัญของภาษาจีนนะครับ
ครับ
เพื่อให้คนเรานั้นเกิดความสุขเกิดความสำเร็จในการทำงาน
อ่า
นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นล่มนะฮะแสดงเพื่อความสวยงามส่วนหุ่นนี้ก็ใช้เด็กนั้นรู้จักการแสดงออกนะครับ
อ่า
หุ่นเชิด
ครับ
เราจะมีพวกพ่นไฟนะครับเด็กที่ใช้อุปกรณ์พ่นไฟแล้วก็จะมีงิ้วเปลี่ยนหน้ากากครับซึ่งเป็นลักษณะของเฉียนตูแล้วก็โรงเรียนบางม้าสูงสุมาประวิทย์ คิดว่าเป็นโรงเรียนเดียวนะฮะในประเทศไทยที่นำการแสดงนี้มาแสดงยังโรงเรียนนะครับกับเด็กนักเรียนของเราครับผม
อันนี้คือชุดอะไรนะอาจารย์หน้ากากหรือเปล่าเนี่ย
ชุดนี้เป็นชุดหุ่นนะหุ่นเชิด
เป็นชุดหุ่นเชิดสอน
ใช่ครับผมครูใช่ครับครูภาคภูมิครับ ผมชื่อภาคภูมิหันควรนะครับ เป็นครูผู้สอนนักเรียนที่เชิดหุ่นตัวนี้นะครับ หุ่นตัวนี้จะใช้ในการเชิดของวันทิ้งกระจาดของสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราทำเสร็จแล้วก็จะเริ่มซ้อมกันวันนี้นะครับ และในวันนี้เนี่ยเราจะไปเล่นที่ในตัวเมืองนะครับ เพื่อที่จะแสดงให้พนักท่านบรรหารได้ดูนะครับ หุ่นตัวนี้นะครับก็จะเชิดเหมือนคนนะครับ โดยจะใช้คนกลางนะครับ เป็นคนจริงในการเชิดครับท่าแต่ละท่าเนี่ยคนที่เป็นคนจริงคนกลางเนี่ยก็จะออกแบบท่าแต่ละท่าออกมานะครับ บางครั้งเนี่ยจะเป็นท่าแบบฟรีสไตล์ครับ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็จะซ้อมว่าเอวครับ ช่วงเอว ว่าเรา นี่ครับช่วงนี้ <laughs> แล้วก็การก้าวเดินนะครับ การก้าวเดินในการแขนนะครับ อันนี้ท่าแน่นอกครับ แล้วก็การก้าวเดินครับเอียงข้างเอียงข้างนะครับ การก้าวเดินด้วยมือครับ ก็จะเห็นว่าหุ่นแต่ละตัวเนี่ยทั้งข้างหน้าข้างหลังเนี่ยจะพร้อมกับเดินหน้าไปพร้อมๆกับคนที่ควบคุมคือคนกลางนะครับ ยังมี <laughs> ที่ช่วยเท้า นะครับ อันนี้ท่าบินครับกลางปีกนิดหน่อยครับนี่ท่าซอยเท้านะครับ ส่วนมากท่าที่เราใช้ก็จะเป็นท่าที่เราดูจากใน YouTube นะครับ เป็นท่าของคนจีนที่เขาเล่นเพลงที่เราใช้ก็จะเป็นเพลงเกาซังซิงนะครับ ครับผม ครับ ก็เนี่ยแหละครับคือลักษณะของการเชิดหุ่นของโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวได้ไปไหนนะห้องวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ค่ะ
เด็กนักเรียนที่นี่เป็นไงครับอาจารย์
เด็กนักเรียนที่นี่ก็กล้าแสดงออกมีความสามารถนะคะ สามารถที่จะถ่ายทอดหรือก็ให้คนอื่นได้เห็นในเรื่องของลักษณะของตัวเอง
ครับ
ค่ะ
ครับโดยเฉพาะเห็นบอกว่าด้านวิทยาศาสตร์เด่นมากเลยที่นี่
เด็กก็จะมีความสามารถคือในเรื่องของการพูดการแสดง
ครับ
ก็คือเด็กก็จะมีการแสดงที่ไซโชว์ทางวิทยาศาสตร์
อืม
ค่ะ ได้พาเด็กไปแข่งไซโชว์ ที่เมืองกาญนะคะ ก็คือได้รับรางวัลชนะเลิศ
ครับ
แล้วก็ได้เป็นตัวแทนของศูนย์วิทยาศาสตร์เมืองกาญ เพื่อไปแข่งขันระดับประเทศ
ครับ
ที่จังหวัดประจวบ
ครับ
ก็ได้รับรางวัลชมเชย ค่ะ อันนี้ก็เป็นรางวัลที่ ดีที่สุดนะคะที่เด็กเขาได้รับ
ที่นำไป
เป็นห้องเรียนวิชาเคมีของโรงเรียนสูงสุมารผดุงวิทย์นะคะ ก็ห้องนี้นะคะ ตอนนี้จะเป็นบรรยากาศของการเรียนการสอนวิชาเคมี นะคะ ก็ทุกๆคนนะคะก็จะเรียน พร้อมกับ ไปพร้อมๆกับการทดลองนะคะ ก็ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะ เด็กๆก็สนใจกันมาก แล้วก็เรียนด้วยความ สนุกสนานนะคะ
ใจนะ
เป็น N ของ X แล้วก็ O
Y เราจะต้องหาให้ได้ก่อนว่า N เท่าไหร่ O เท่าไหร่นะคะเสร็จแล้วตรงนี้เธอจะต้องหาเป็นอะไรคะอัตราส่วนอย่างต่ำตรงนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย1ตรงนี้ได้2อันนี้เป็น2นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้สูตรโมเลกุลของ สารประกอบออกไซด์ของไนโตรเจนตรงนี้จะเป็นอัตราส่วน N เท่าไหร่คะ N 2 O ถูกไหมคะข้อนี้สูตรโมเลกุลยากไหม ยากไหมไม่ได้ยากเลยเนาะสำหรับการคำนวณไปดูข้อต่อ
ค่ะท่านอาจารย์ที่ยืนอยู่ข้างๆหนูนะคะ เป็นท่านอาจารย์ที่ดูแลเกี่ยวกับการศึกษาต่อนะคะ แล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของงานวิชาการต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไป พูดคุยกับท่านอาจารย์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาของเด็กนักเรียนโรงเรียนแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับผมครูวสุรัตน์นะครับก็ดูแลเกี่ยวกับการศึกษาต่อเข้าระดับมหาวิทยาลัยของนักเรียนชั้นม.6 นะครับก็ในศักยภาพของเด็กโรงเรียนบางปะมาสูงสุมารผดุงวิทย์นะครับ ก็อยู่ในขั้น ตั้งแต่ปานกลางจนถึงระดับดีมากนะครับก็เด็กส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีความกระตือรือร้นในการสอบ ที่จะสอบเข้าในระดับมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ ทางครูแนะแนวเนี่ยก็จะเป็นเพียงผู้ที่ เป็นผู้ช่วยแนะแนวทางในการศึกษาต่อนะครับก็ถ้ามีโควต้าหรือว่ามีรับตรงอะไรเนี่ย ทางครูแนะแนวก็จะช่วย ในการประชาสัมพันธ์ในการช่วยเหลือดูแลในการ จัดส่งเอกสารหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
มีเด็กที่นี่ได้รับการคัดเลือกไปต่างประเทศเลยใช่ไหมครับ
ก็เมื่อปีก่อนนะครับก็มีเด็กสอบติดนะฮะ1อำเภอ1ทุนนะครับ
ครับไปเรียนแคนาดา
ก็ไปเรียนต่อที่ประเทศแคนาดาครับชื่ออุดมทรัพย์ครับ
ครับ
ครับก็ แล้วก็ปีก่อนนั้นก็ได้ไปเรียนที่ ในระดับมหาลัยที่ได้เรียนที่ดีๆก็มีธรรมศาสตร์นะครับปีก่อน สอบติดในคณะ เกี่ยวกับพวกแฟชั่นไงฮะแล้วก็ปีก่อนปีที่แล้วเนี่ยก็จะได้ สอบติดธรรมศาสตร์เหมือนกันก็ได้เรียน คณะวิทยาศาสตร์เอกคณิตศาสตร์นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนโรงเรียนเราก็จะเรียน ก็ได้กันหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นม.เกษตรนะครับม.บูรพามหาลัยศิลปากร แล้วก็ มหาวิทยาลัยพะเยาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แม่โจก็ได้ไป
ครับ
ครับ
แล้วเด็กที่นี่ อนาคตจะเป็นยังไงครับ
ก็อนาคตส่วนใหญ่ก็เรียนต่อในระดับปริญญาตรีครับส่วนคนที่ ไม่เรียนต่อในระดับปริญญาตรีเนี่ยก็อาจจะไปทำงานก่อนหรือว่าแล้วค่อยกลับมาเรียนต่อเงี้ยฮะ แล้วก็ หลายคนเนี่ยก็จะเรียนต่อไปเรื่อยๆจนจบปริญญาตรีอาจจะต่อยอดไปยันป.โทป.เอกเลยก็ได้ไงครับ